ช่วงนี้สิพาท่านผู้ชมนะคะ ไปเบิ่งโมเดลการแก้ไขปัญหายาเสพติดแนวทางใหม่ในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ มีการบูรณาการขับเคลื่อนแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบและก็ยั่งยืน เน้นคนในชุมชนเป็นศูนย์กลาง สิเป็นจั่งใดเดี๋ยวไปติดตามจากรายงานค่ะ
การเปิดพื้นที่ให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีศูนย์ร่วมโดยมีชุมชนเป็นศูนย์กลาง ในการขับเคลื่อนแก้ไขปัญหายาเสพติด ผ่านการเวิร์กช็อปตามแผนปฏิบัติการเชิงรุกนั้น เป็นแนวทางใหม่ที่จะช่วยสร้างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็งและยั่งยืน ในการต่อสู้กับปัญหายาเสพติด และเป็นหัวใจหลักของการดำเนินโครงการรวมพลัง รักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ ซึ่งเป็นโครงการที่ประสบความสำเร็จในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ มีการนำร่องในพื้นที่ 6 อำเภอ ประกอบไปด้วย อำเภอลำปลายมาศ อำเภอพุทไธสง อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ อำเภอนาโพธิ์ อำเภอหนองหงส์ และอำเภอคูเมือง ผ่านการขับเคลื่อนของนายโสภณ ซารัมย์ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานมูลนิธิอนันตพล ซารัมย์ ลูกเติ้ง ที่ได้มีการสนับสนุน และปัจจุบันได้มีการผลักดันยกระดับ เป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหายาเสพติดให้กับทั่วประเทศ
เราดึงประชาชนมาเป็นแนวร่วม นี่หัวใจมัน นอกจากเรารวมเรื่องบูรณาการของหน่วยงาน จะเห็นว่าวันที่ 24 ที่เราจะ kick off นี่เรามาทุกหน่วยงานนะครับ ทุกหน่วยงานเลย ทหารก็มาร่วม สาธารณสุขก็มาร่วม ฝ่ายความมั่นคง ฝ่ายต่างๆนี่มาร่วมกันหมดเลย ทั้งศึกษาทั้งอะไรมาร่วมกันหมด นี่ภาคราชการ ส่วนภาคประชาชนเราจะได้เห็นว่าประชาชนเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพด้วยนะ โครงการนี้ประชาชนเป็นเจ้าภาพ ไม่ใช่ประชาชนรอรับจากราชการอย่างเดียว
การนำหลักการและแนวความคิดของโครงการมาขับเคลื่อนในพื้นที่อำเภอคูเมือง หนึ่งใน 6 พื้นที่นำร่อง ผ่านการบูรณาการหลายภาคส่วน ทั้งคนในชุมชน ผู้นำชุมชน ฝ่ายปกครอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานสาธารณสุข เข้ามาร่วมดำเนินการ ซึ่งปัจจุบันพบว่าสามารถนำผู้ป่วยคืนกลับสู่ชุมชน ได้ถึงร้อยละ 60 จากผู้สมัครใจเข้ารับการบำบัด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นอำเภอ ตำรวจ โรงพยาบาล สาธารณสุขนะครับ เราก็มากำหนดรูปแบบกัน มีคณะสงฆ์ของอำเภอคูเมืองด้วยนะครับ ที่ท่านเมตตามาให้ธรรมะ มาให้ข้อคิด ที่สำคัญก็คือในระหว่างการที่เราเอามาอยู่ที่ศูนย์นี้แหละ ก็จะมีการฝึกอาชีพให้นะครับ โดยวิทยาลัยเทคนิคคูเมืองในพื้นที่ของเรา รวมถึง สกร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอคูเมืองนะครับ มาให้ความรู้กับเรื่องของอาชีพนะครับ เราก็พยายามทำให้ทั้งกระบวนการในด้านของการทำกลุ่มครอบครัว กลุ่มเชิงจิตต่างๆนะครับ รวมถึงเรื่องของร่างกายให้เขาได้ปรับเปลี่ยนทั้งเรื่องของข้อคิดธรรมะต่างๆด้วยครับ
อื
สำหรับกระบวนการในการดำเนินโครงการรวมพลังรักศรัทธา แก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการ จะประกอบไปด้วย 5 ขั้นตอน เริ่มจากการจัดประชุมกำหนดแผนเชิงรุกระดับอำเภอ ซึ่งจะมีการกำหนดเป็นวาระเร่งด่วนของหมู่บ้าน พร้อมจัดทำผ้าป่ายาเสพติด ซึ่งเป็นขั้นตอนในการเปิดกล่องรับเบาะแส โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของผู้แจ้งเป็นสำคัญ และจะมีการกลั่นกรองข้อมูลจากเบาะแสที่ได้รับ เพื่อนำมาตรวจคัดกรอง และแยกประเภทผู้เกี่ยวข้องกับยาเสพติด เพื่อนำเข้าสู่กระบวนการในการบำบัดตามระดับความรุนแรงต่อไป เริ่มตั้งแต่การใช้ค่ายชุมชนล้อมรัก ค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเข้มข้น จนถึงศูนย์มินิธัญลักษณ์ เป็นการบำบัดในโรงพยาบาลเฉพาะทาง และสุดท้ายก็จะมีการติดตามอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 1 ปีเต็ม ผ่านการตรวจสารเสพติด ตรวจสุขภาพและพูดคุยแก้ไขปัญหา เพื่อไม่ให้กลับไปเข้าสู่วงจรเดิมอีกต่อไป
ในเรื่องของการติดตามพอเข้ามาศูนย์ใช่ไหมคะเราก็จะมีชื่อมี กลุ่มนี้ เป็นคนไข้อยู่ในพื้นที่ไหน อย่างสมมติว่าวันนี้ค่ะวันอังคาร ศูนย์นี้นะของเทศบาลนะเราก็จะเช็คดูว่าวันอังคารเนี่ยมีรายงานมาหรือยังทุกเดือนเราก็จะเอาข้อมูลพวกนี้แล้วค่ะเอาข้อมูลพวกนี้เอามานำเสนอต่อทางส่วนราชการถึงท่านในอำเภอที่เป็นหัวโต๊ะท่านก็จะ คอยที่จะติดตามให้ว่าแต่ละพื้นที่เป็นยังไงแล้วก็ค่อยๆปรับมาตรการกันค่ะ
จากการดำเนินการที่เป็นระบบและอาศัยความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการบูรณาการแก้ไขปัญหายาเสพติดส่งผลให้โครงการรวมพลังรักศรัทธาแก้ปัญหายาเสพติดแบบบูรณาการสามารถที่จะเป็นต้นแบบในการแก้ไขปัญหายาเสพติดได้อย่างยั่งยืนและสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับคนในชุมชนได้หันกลับมาดูแลกันเองได้อย่างแท้จริง ทีมข่าว NBT ภาคอีสานรายงานจากจังหวัดบุรีรัมย์